สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็ยังไม่ได้เปิดไมค์ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ทิพย์ก็ วันนี้พี่ทิพย์มาเที่ยวที่นี่นะ เที่ยวที่ไหนนะ ที่ ปากเกร็ดนะคะอันนี้ก็ตอนนี้อยู่ที่วัดค่ะวัด จำชื่อไม่ได้นะคะ วัดบุญ วัดบ่อนะคะวัดบ่อ ก็ จะพามาชมบรรยากาศในนี้ก่อนแล้วก็จะไปเดินตลาดน้ำนะคะ ก็ บรรยากาศในวัดก็ประมาณนี้นะคะ เขาจัดไว้สวย วัดนี้จัดไว้ได้สวยงามมากเลยค่ะ จะพามาชมนะคะแล้วก็ มาสายมาบ่ายแล้วเนาะก็คงทำบุญก็คงจะเป็นการ บริจาคเท่านั้นเองนะคะอันนี้ก็อ่างพญานาคนะคะ พระพุทธรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลาอเนกประสงค์นะคะ ที่นี่ นนทบุรีนะคะ บรรยากาศก็ดีนะคะวัดสวยวัดวารามสวยงามมากนะคะ แต่ก็มีสูงนะคะ ก็ด้านบนนะคะ แต่มันได้ยินเสียงเพลงนะที่จะเข้าไปเนาะ ก็เข้ามาแป๊บนึงเนาะอันนี้ก็น่าจะเป็นที่บรรจุ อัฐินะคะอันนั้นก็ลาน ก็ไม่เคยมานะคะครั้งแรกนะคะ ก็จะเก็บบรรยากาศไปฝากนะคะก็เดี๋ยว ถ่ายคลิปวิดีโอเสร็จแล้วพี่ทิพย์ค่อย นี่ทางไปห้องน้ำนะคะ <laughs> ซุ้มสวยเลยนะคะ กับพระขอพรกันนะคะเพื่อนๆในนี้ก็แค่นี้เนาะพี่ทิพย์ก็จะ กลับไปไหว้พระหลวงพ่อตรงนี้แป๊บหนึ่งเนาะ ตรงเมืองศาลาเนี่ยที่นี่ ก็กลับพระท่านแป๊บหนึ่ง นี่นะคะ ขออนุญาตนะคะพ่อปู่ อันนี้ก็เป็นศาลานะคะ อันนี้ก็คือ บ่อน้ำนะคะบ่อปลา ที่ก็ มาดูปลาหน่อยหนึ่งนะคะ สวยนะคะ เราดูให้ หาให้อาหารปลา สักหน่อย นี่คือ ถ้ำพญานาคนะคะเดี๋ยว พี่ทิพย์จะกลับมากราบไหว้ ขอเดินหน่อยนึง ก็จะไม่เข้าไปลึกนะเพราะพี่ทิพย์ ไม่รู้นะคะ กว้างขวางขนาดไหน ส่วนทางด้านนี้ก็น่าจะเป็นเขตสังฆาวาสนะคะเขตของหลวงพ่อจากวัด ด้านนี้ก็ ข้างในน่าจะเดินทะลุกันไปได้แต่เขา มีช่างมีอะไรก็ทำงานอยู่นะ ก็ มาเนี่ยแต่เดี๋ยวพี่ทิพย์จะไปเดินท่าน้ำเดินอะไรทางโน้นนะคะทางนี้ไม่รู้นะคะ ก็ อันนี้ก็ตู้ทำบุญประจำวันนะคะ เดี๋ยวพี่ทิพย์ใส่นี่ก่อน อันนี้ก็เป็นศาลาที่เวลาน่าจะเป็นศาลา เรียนจัดงานนะคะ จัดงานที่นี่นะ ก็ นะคะพี่ทิพย์ก็จะเดินออกเนาะเพราะว่า พี่ทิพย์ไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหนไงก็ มาตรงนี้ก็คือ ถ้ำพ่อปู่ศรีสุโธนะคะแล้วก็เข้าไปกราบแล้วเนาะแต่ไม่ได้เสี่ยงเซียมซี ก็ตรงนี้ก็มีปลานะคะเพื่อนๆปลา เลี้ยงปลาไว้สวยงาม ไม่รู้ว่า คงให้อาหารไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาปลาชนิดนี้ต้องให้อาหารเป็นเวลาเนาะ เขาจะกินอาหารเป็นเวลาสวยมากเลย ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ ใคร ชอบเลขชอบอะไรก็ส่องเอาเองนะคะเพราะพี่ทิพย์ ไม่รู้แล้ว ก็ ฝากกดติดตามแล้วกดไลค์กดแชร์ให้พี่ทิพย์ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ ที่เขาไม่ขึ้นไปบนนู้นเพราะว่ายังไม่เปิดเนาะเขาจะเปิดเวลามีเวลาเปิดปิดให้ขึ้นไปเข้ามากราบไหว้นะคะไม่รู้เหมือนกันว่าเปิดตอนไหนเวลาเท่าไหร่เนาะ ก็ พาชมแค่นี้แล้วพี่ที่จอดประตูนี้นะคะผู้คนเขาก็มาเรื่อยๆนะคะมาเรื่อยๆมาทำบุญ และอาจจะมีงาน อะไรสักอย่างนะคะ ก็ นี่ค่ะ กลับแล้วนะคะ อันนี้ด้านข้างเนาะ อุโบสถนะคะ เจดีย์อุโบสถหรือเจดีย์ไม่ทราบเนาะ โอเคนะคะสวัสดีค่ะ